ทำไมถึงได้คิดว่ามันง่ายกันล่ะ
ยูนะฉันมีอะไรจะบอก
เพราะชอบมากจนไม่สนใจอะไรเลยงั้นเหรอ
จริงๆแล้วฉัน
หรือเพราะเหมือนว่าเธอเองก็ชอบฉันเหมือนกันงั้นเหรอ
ฉันกำลังคบกับจีฮงยินดีกับเราหน่อยได้ไหม
ไม่สิ มันตรงกันข้ามเลย ฉันอยู่รู้เป็นในๆว่าทั้งหัวใจและความคิดของเธอไม่เหมือนกับฉันฝันไปสินะ มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่อยากจะยอมรับเลย ทำไมถึงฝันแบบนี้บ่อยๆนะ หากฉันหลงอยู่ในความเข้าใจผิด ก็ไม่อยากจะหลุดออกมาเลย ทำไมฮันจีฮุนถึงโทรมาหาเธอล่ะ ตอนที่ทุกๆอย่างมันชัดเจนขึ้น ก็เริ่มทนไม่ไหว
เธอก็แค่สนุกไม่ใช่หรือไง
สิ่งที่พยายามแสร้งทำเป็นไม่รู้ มันถาโถมเข้ามาหาฉัน ความรักนี้ไม่มีทางง่ายเลยสำหรับฉัน แล้วฉันดันคาดหวังอะไรอยู่ ที่บอกว่าการสูญเสียเธอเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากที่สุด จริงๆ แล้วเป็นเพียงคำแก้ตัวที่พอจะฟังขึ้น เพราะฉันไม่อยากให้เธอได้รับรู้ว่าคังยูนาที่แท้จริงเป็นคนยังไง คังยูนาที่ไม่มีความกล้าแม้แต่จะบอกชอบเธอด้วยซ้ำ คังยูนาคนโง่เขลาที่ไม่สามารถตีตัวออกห่างจากเธอ แล้วก็ไม่สามารถลืมเธอไปได้ ยูนาคนเลวที่หวังว่าเธอจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดเหมือนกับฉัน แม้เพียงเล็กน้อยก็ตามจำได้ไหม ที่บอกว่าชอบ
จำได้หมดละทั้งหมดเลย
เพราะไม่สามารถแสดงตัวตนที่แย่กว่านี้ให้เห็นได้ ฉันเลยเอาแต่หลบหน้าแต่เธอก็รั้งฉันไว้ เพราะไม่ว่าเมื่อไหร่เธอก็เป็นคนที่ยื่นมือมาหาฉันก่อน เป็นคนที่คอยฉุดรั้งฉันเอาไว้ มินจี ฉันก็อยู่บ้านนะสิ มันทำให้ฉันอยากเป็นแฟนที่ดีของเธอ
พี่ยุนนาเรียกมาสักไกลจากมหาลัยเลยนะคะ
จะตอบข้อเสนอของเธอหน้ามหาลัยไม่ได้สิ
เอาโทรศัพท์ออกมาทำไมคะ
จะบันทึกเสียงสิ่งที่เราคุยกันหลังจากนี้ทั้งหมด ถ้าคิดจะแยกคิมมินจีออกจากฉัน เธอเองก็จะต้องยอมเสี่ยงเหมือนกัน
ไม่ต้องระแวงกันขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เรื่องนี้มันดีกับทุกฝ่ายนั่นแหละ
เริ่มเลยแล้วกัน โจมินแจจงใจเขียนให้ข้อความชี้แจงเจาะจงกับคิมมินจีเป็นคนร้าย เพื่อแย่งคังยูนาออกมาจากคิมมินจี โดยไม่สนว่าคิมมินจีจะเป็นคนร้ายจริงหรือไม่ ยอมรับใช่ไหม
ยอมรับค่ะ
คังยูนาจะทำตามคำขอของโจมินแจ แต่มีข้อแม้อยู่3ข้อ
ลองพูดมาสิคะ ถ้าพี่ทำตามคำขอของฉัน ฉันก็อยากให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
1. โจมินแจจะรับผิดชอบต่อความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคิมมินจีที่เกิดขึ้นจากข้อความที่ชี้แจง และจะโพสต์ข้อความใหม่ โดยเขียนต่อหน้าฉันและเอาให้ฉันดูก่อน จากนั้นค่อยโพสต์หลังได้รับการแก้ไข
ง่ายจัง ได้ค่ะ ข้อต่อไปล่ะคะ
2. โจมินแจจะไม่บังคับให้ยูนาแสดงออกมาถึงความรักและความสัมพันธ์ทางกายเหมือนคู่รักจริงๆ
ค่ะ พอเป็นแบบนี้เหมือนฉันจะเป็นมินจีที่อยู่ในตะเกียงวิเศษเลย ข้อสุดท้ายละคะ
3. โจมินแจจะไม่ติดต่อหรือพบกับคิมินจีเป็นการส่วนตัว ถึงจะเจอกันโดยบังเอิญโจมินแจก็เป็นฝ่ายหลบ ห้ามมีปฏิกิสัมพันธ์กับคิมินจีเด็ดขาด เข้าใจไหม
ฉันรีบไปซื้อกาแฟที่คาเฟ่โปรดอยู่นะ มาตั้งแต่เช้า <laughs> คงจะชอบสินะคังยูนะ พอเป็นแบบนั้นก็กลับบ้านไปแล้วเอาแต่ร้องไห้จนไม่ได้โทรหาเลย ไม่ว่ายังไงฉันก็ใช้อารมณ์มากไปหน่อยยูนาเองก็คงรู้สึกแย่เหมือนกันต้องผ่านมันไปด้วยกันสิ ใช่แล้วตอนนี้รู้แล้วว่าถ้าเข้าใจผิดก็ค่อยคุยกัน ให้เข้าใจกันได้แล้วแล้วเราก็รู้ใจกันอย่างนี้นะ <laughs> จริงๆเลย ยูนา จามินจ้ายูนา วันนี้ฉันมาไม่สายใจเย็นๆไว้ก่อน จะโกรธโดยไม่ฟังคำพูดยูนาไม่ได้นะ แล้วนะ
งั้นเหรอ ลองออกไปทีนะ
นี่ฉันซื้อกาแฟร้านที่เธอชอบมาด้วยพี่นาไม่ไปสูบบุหรี่เหรอคะใจเย็นไว้ใจเย็นคงจะมีเหตุผลแหละ
ถ้าไม่มีอะไรจะพูด ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ไปก่อนนะคะ พี่ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ยูนาเดี๋ยวนะเธอดูไม่ค่อยดีนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
มีอะไรจะพูดเหรอ
มีอยู่แล้วสิเรื่องเมื่อวานฉันเข้าใจผิดเอง ขอโทษที่โมโหไปเองนะ ฉันรอเพื่อจะพูดเรื่องนี้แหละ เธอไม่มีอะไรจะพูดเหรอ อธิบายเรื่องที่อยู่กับมินแจหน่อยสิ
เฮ้ยทำไมเธอถึงชอบฉัน เธอสามารถมีชีวิตอย่างสบายๆได้นี่นะ
อะไรนะ คังยูนาเธอ
ไปละ ไม่ต้องเรียกอีกนะ
ไม่อยากเชื่อเลย ทำไมถึงชอบเธองั้นเหรอจู่ๆก็พูดอะไรน่ะคังยูนาหรือว่าอะไรกันจามินแจพอข้อความชี้แจงนี่นะมีอะไรบางอย่างแน่ๆต้องมีแน่ๆเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาฝากข้อความเสียง คังยูนาอย่ามาพูดสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รู้สึกสิ ฉันรู้ว่าเธอชอบฉัน ลองเอาแต่หนีแบบนั้นดูสิ ฉันก็คอยตามไปจับให้ได้เลยคอยดู ทำไมถึงชอบเธองั้นเหรอ อย่าทำอะไรบ้าๆทำให้ฉันโมโหนะ ฉันจะตามไปกัดไม่ปล่อยเลยคอยดู เงาของหมาตอนนี้ยังคงอยู่นะนี่มาหงุดหงิดจริงๆเลย